พูดถึงรถ เอส เอ ซี ที่ขายดีที่สุดนะครับของ BMW นะครับคงหนีไม่พ้น BMW X สี่ นะครับเพราะว่านี้รุ่นที่ผมจะมารีวิวนะครับก็เป็น BMW X สี่ นะครับ xDrive ยี่สิบ ดี M Sport X นะครับที่มีคำว่า X ก็คือมาพร้อมกับชุดแต่งด้านล่างครับเดี๋ยวลองไปดูนะครับว่ามีออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้างครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ มาดูในส่วนของออปชันกันบ้างนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับรถรุ่นนี้นะครับอย่างที่บอกครับ X สี่ xDrive ยี่สิบ ดี M Sport X นะครับตัวนี้มาพร้อมกับชุดแต่งนะครับที่เป็นสี Frozen Grey นะครับก็จะมีตรงนี้นะครับแล้วก็มีด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ Surround View Camera นะครับ ก็มีกล้องทั้งด้านหน้านะครับแล้วก็ต้องตรงหูกระจกด้วยนะครับส่วนไฟนะครับก็เป็นไฟที่เรียกว่า Adaptive แอล อี ดี นะครับผม เรามาดูในด้านข้างกันบ้างนะครับตัวนี้มาพร้อมกับล้อขอบ สิบแปด นิ้วนะครับผม พร้อมกับ Caliper Brake M นะครับผม ก็ล้อเป็นลาย Double Spoke นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับสี Frozen Grey ชุด M Sport X นะครับก็จะมี ตรง ตรงนี้นะครับยาวมาถึงด้านข้างนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นสี Frozen Grey ที่ผมบอกนะครับผม โอเคลองมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกทรงเป็นคูเป้นะครับด้านหลังก็จะลาดลงนิดนึงนะครับ ส่วนจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งผมว่าห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยช่องเก็บของถือว่าค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วจุดเด่นที่ผมว่าโอเคเลยที่ชอบมากๆก็เป็นเรื่องตัวเปิดนะครับด้านหลังรุ่นอื่นก็จะอาจจะต้องเปิดแบบนี้นะครับแต่รุ่นนี้ก็ จิ้มไปตรงนี้นิดนึง ถ้าของใหญ่นะครับถุงกอล์ฟอะไรเงี้ยผมว่าค่อนข้างเหมาะเลยนะครับผมเบาะสามารถพับเก็บได้นะครับตัวนี้เป็นยางรันแฟตอยู่แล้วนะครับก็จะไม่มียางอะไหล่นะครับผมว่าก็น่าจะเพียงพอนะครับสำหรับของเยอะมีลูกมีน้องมีเด็กนะครับหรือว่าตีกอล์ฟผมว่าแค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ ดูในส่วนของภายในของรุ่น X สี่ กันบ้างนะครับตัวนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันที่ผมว่าค่อนข้างครบเลยนะครับพร้อมกับจอแบบใหม่นะครับเป็น ไอ บี เจ็ด นะครับเป็นเมนูภาษาไทยนะครับผมจอด้านหลังพวงมาลัยด้วยแล้วก็จอกลางนะครับถือว่าใช้ง่ายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวลองมาดูที่พวงมาลัยกันบ้างนะครับพวงมาลัยตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัยแบบ M Sport นะครับมาพร้อมกับฟังก์ชัน Adaptive Cruise Control Stop and Go ด้วยนะครับถือว่าพิเศษมากๆเลยนะครับมี Paddle Shift หลังพวงมาลัยนะครับสำหรับเปลี่ยนเกียร์ด้วยนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับเครื่องเสียง Harman Kardon ด้วยสำหรับรถรุ่นนี้นะครับลองมาดูตรงจอกลางนิดนึงนะครับเราจะเห็นจุดเขียวๆตรงนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นเรียกว่าฟังเรียกว่าฟังก์ชัน Driving Assistant นะครับเป็นระบบช่วยในการขับขี่นั่นเองนะครับ มีทั้งป้องกันการออกนอกเลนนะครับ ป้องกันการชนด้านหน้าแล้วก็ช่วยเบรกด้วยนะครับ ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแท่น wireless charge ด้วยนะครับ สามารถชาร์จมือชาร์จมือถือที่รองรับได้ด้วยนะครับ ส่วนเกียร์ตัวนี้นะครับก็เป็นเกียร์แบบ Steptronic แปด Speed แบบสปอร์ตนะครับผม ก็ถือว่าสปอร์ตมากๆเลยสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับโหมดการขับขี่มีถึง สาม โหมดนะครับ Sport Comfort Eco Pro นะครับ พร้อมกับช่วงล่างที่เป็นเรียกว่า Adaptive ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกโหมดหนึ่งก็ได้นะครับ สามารถกดตรงนี้แล้วก็จะปรับโหมดตามลักษณะการขับขี่ของเรานะครับ พร้อมกับฟังก์ชันที่เรียกว่า Parking Assistant นะครับ ช่วยจอดเข้าคู่ขนานแล้วก็เข้าซองด้วยนะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา Surround View Camera แล้วก็สำหรับรถที่เป็นขับสี่ยกสูงแบบนี้นะครับ ก็ยังมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Hill Descent Control นะครับสำหรับช่วยลงใน ทางเนินลาดชันนั่นเองนะครับ พร้อม Auto Hold แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับภายในผมว่าฟังก์ชันถือว่าจัดแน่นจัดเต็มมากๆเลยสำหรับรถรุ่น X สี่ รุ่นนี้นะครับผม บ้างครับสำหรับออปชันรุ่น X สี่ xDrive ยี่สิบ ดี M Sport X รุ่นนี้นะครับ สีที่ผมมารีวิวนะครับ ซื้อสีว่า Flamenco Red นะครับ มีทั้งสีดำแล้วก็สีขาวด้วยนะครับ ก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ถ้าใครสนใจรถรุ่นนี้นะครับ ก็ Line ไอ ดี ผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ผมด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองติดตามดูครับว่าผมจะมีคลิปอะไรใหม่ๆมารีวิวนะครับในคลิปต่อไปครับ ถ้าไงเจอกันครับ บ๊ายบายครับ